ค่ะ แกงผักกาด แกงผักกาดนะคะเนาะ ลูกชายอยากกินแกงผักกาดนะเนี่ยนะคะ นี่นะคะเนาะ แกงผักกาด ผักกาดนะคะ เดี๋ยวคุณแม่อันนี้ก่อนนะคะเนาะ นี่นะคะ แกงผักกาดใส่ไก่นะจ๊ะ ไม่รู้ว่าลูกชายอยากกินหรือเปล่านะจ๊ะ นี่นะคะเนาะ นี่แกงผักกาด แกงผักกาดใส่ไก่ ถ้านี่ก็ให้ลูกคนเล็กมาเอาเนาะ หรือยังไงดี คุณแม่ยังไม่ได้ออกไปนะคะ นี่นะคะ FC จ้า แกงผักกาดใส่ไก่นะจ๊ะ ผักกาดในสวน พริกในสวนนะคะ ผักสวนครัวรั้วกินได้นะจ๊ะ จ้านะคะ เราก็อยู่ที่ไหนก็มีความสุขในทุกๆวันเนาะ อยู่ที่ไหนก็เห็นกัน เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าหูทิพย์ตาทิพย์เนาะ แอดหอมอยู่ที่นี่ก็ไปเห็นหน้าลุง ไปเห็นทุกคนนะคะ นี่นะคะเนาะ อยู่ที่ไหนก็เห็นกันสมัยนี้นะจ๊ะ คุณแม่กินข้าวกับอะไรไม่รู้นะ นะคะ เดี๋ยวถามคุณแม่ก่อนนะคะเนาะ เมื่อกี้หลับนะคะเนาะ ก็มีคุณแม่มีคุณลูกนะจ๊ะ FC จ้า นะคะ ก็ได้นะคะ ดูแลทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ คุณสานะคะเนาะ บางคนบอกว่า เอ้ย ทำไมไม่ไปอยู่กับลุงนะคะ บางทีเขาไม่ได้มาดูคลิปเรา จริงๆ แล้วแอดอธิบายเกือบทุกคลิปนะ นะคะ แค่ได้ไปอยู่ 2 ปีกว่า ไปๆ มากลับๆ บางคนบอกว่าทำไมไปๆ กลับๆ เขาไม่รู้ แต่เราสัญญากับครอบครัวกับลูกเนาะ ว่าเราจะไปๆ มาๆ งั้นลูกไม่ให้เราไปนะคะ FC นะคะ บางคนไม่เข้าใจไม่ไว้ใจด้วยซ้ำเนาะ เพราะเราไม่อยู่เป็นที่ เราไม่ได้อยู่ตลอดไง ไปๆ มาๆ นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวกินข้าวด้วยกันเด้อจ้ะ แกงผักกาด แกงผักกาดนะคะ มากินข้าวด้วยกันเด้อจ้ะ ข้าวดำ ข้าวดำ <laughs> ข้าวเหนียว <laughs> นะคะ กำลังกินข้าวมื้อแรกนะจ๊ะ <laughs> มากินด้วยกันเด้อ